ไลน์รอบสองมาอีกแล้ว
อ่าฮะ
อ่า
ชี้แจงหน่อยกับไลน์นี้
ค่ะ ก็ไลน์รอบสองได้เห็นแวบๆค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจอ่านมากเพราะว่าก็มันก็คงเป็นเรื่องเดิมๆแต่ว่าข้อมูลในนั้นก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่ามันก็คือข้อมูลจริงจากโมเองจริงๆเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ อ่านแล้วใครๆก็จะรู้สึกดีใช่ไหมมันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่หนัก อะไรแบบนี้ก็ไลน์อันที่สองเนี่ยมันมันออกมาตอนที่โมกับพี่โน่เป็นข่าวกันใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ นั่นแหละค่ะตามนั้น
เรื่องนี้โตโน่รู้หรือเปล่าครับพี่โม
รู้ค่ะรู้ค่ะก็โมมีอะไรก็ปรึกษาแล้วก็บอกเขาตลอดเวลาค่ะ
อืมเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็
ได้เห็นข้อความแล้ว
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอดีต ถึงมันจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวระหว่างตอนไลน์รอบสองมันจะคาบเกี่ยวตอนที่โมเจอพี่โน่แล้วแต่มันก็เป็นไลน์ที่โมได้ยืนยันไปแล้วว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไร ที่โมจะดำเนินชีวิตในวันข้างหน้าอะไรแบบนี้ค่ะก็ก็ตามนั้นค่ะตามไลน์ค่ะ
แต่โมพูดประมาณว่าเรื่องคนขยันแบบคนขยัน
ค่ะ
อ่า
ทำงาน ขอโทษพี่เขา
พูดอย่างนี้เหน็บเหน็บใครหรือเปล่าโม
ก็ไม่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 ขอเอ่ยถึงบุคคลที่สามหรือเอ่ยถึงใครเอาเอาเป็นว่าเอ่อเอ่ยถึงปัจจุบันก็แล้วกันค่ะพี่เขาก็ขยันทำงานอย่างที่ทุกคนเห็นว่าพี่โนงานเยอะจริงๆค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือมันมีลักษณะคล้ายว่าเขามาขอคืนดีหรือเปล่าหรือยังไงคะ
เอ่อโมไม่พูดถึงอดีตแล้วนะคะขออนุญาตเพราะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็มันไปมีผลกระทบต่อจิตใจของเอ่ออาจจะหลายๆคน
มันมีคำว่าขอโทษก็เลยคิดว่าเออโมไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าถึงขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เอ่อโมจะ โมจะเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดการเลือกของโมเนี่ยไม่ว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครโมก็ขอโทษไว้ก่อนนะคะ
อืม
แต่อันนี้เหมือนไลน์มีการแบบปล่อยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนโมเองติดใจตรงนี้ไหมว่าปล่อย
อ่า
ไม่ติดใจเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าอันไหนมันคือความจริงแล้วมันออกจากโมจริงๆเนี่ยโมก็จะออกมายอมรับแบบนี้อะค่ะบางทีคนเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นความตรงไปตรงมาเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าโมคิดว่ามันดีกว่าโมออกมาโกหกว่ามันเป็นลายที่ใครแกล้งโมก็ไม่รู้หรือว่าแต่งขึ้นมาอันนั้นโมว่ามันมันยิ่งทำให้ความเชื่อถือในในตัวโมนะมันลดลงแล้วโมก็โมทำไม่ลงค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนมันไม่ใช่ของจริงโมก็จะออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ของจริงแต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็คือจากจากความรู้สึกโมจริงๆอยู่แล้วแล้วก็โมคิดว่าต่อไปนี้ถ้ามันจะมีอะไรหลุดออกมาก็ก็ความจริงก็คือความจริงอะค่ะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ดีโมก็พูดเป็นเรื่องที่ไม่ดีโมก็ขออธิบายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ภาพไลน์ที่หลุดออกมานี่คือคุยกับโตโน่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ทุกอันทุกอันทุกปัญหาทุกข่าวทุกกระแสที่เกิดขึ้นเรามีการพูดคุยกันทุกเรื่องเลยค่ะแล้วก็เราก็มีบทสรุปเดิมๆนะคะที่ตรงกันว่าอดีตก็คืออดีตเราไม่ได้สนใจอดีตซึ่งกันและกันเพราะว่าในเมื่อเราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วเนี่ยเราอย่าใช้อดีตมาเป็นตัวฉุดรั้งเราให้เราไม่มีความสุขหรือว่าเราเดินไปข้างหน้าอย่างไม่สะดวก
อืม
ก็เราใช้ปัจจุบัน อนาคตให้ให้มันดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะเข้มแข็งแล้วก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปทุกครั้งว่ามันอุปสรรคยิ่งมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เราแบบเข้มแข็งแล้วก็
มาเก็ต
หนักแน่นมั่นคงมากมากขึ้น
ขอถามเรื่องลูกบุญธรรมหน่อยเขาบอกว่าตอนนี้เลี้ยงลูกบุญธรรมกับโตโน่ด้วย
เปล่าก็ไม่ได้เลี้ยงลูกบุญธรรมกับพี่เขาคือโมเองเนี่ยมีลูกบุญธรรมเป็นเป็นเป็นน้องทางภาคใต้เลี้ยงไว้ผ่าน มูลนิธิสุพนิมิตดาราหลายๆคนก็ก็เลี้ยงไว้เยอะแยะเลยค่ะไม่ใช่แค่โมคนเดียวแต่ว่าด้วยความที่
อืม
วันที่สิบสามวันเกิดโมที่จะถึงเนี้ยค่ะพอดีว่าทางมูลนิธิก็ใจดีจัดวันเกิดให้แล้วก็พาน้องที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยขึ้นมาเจอก็ฝากฝากโอกาสนี้ชวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่อยู่แถวๆพารากอนนะวันนั้นนะคะในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่ได้รับอุปการะเด็กแล้วก็ไป birthday โมกันได้จะได้เจอลูกบุญธรรมโมก็เลี้ยงมาหกปีได้แล้วมั้งคะโดยประมาณน้องๆก็โตหมดแล้วส่วนของพี่โน่เนี่ยพี่โน่มีลูกบุญธรรมเป็นยีราฟอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตก็จะมีลูกพี่โน่ติดอยู่หน้ากรงยีราฟว่าเป็นลูกค่ะ
อย่างนี้จะพาพี่โน่ไปแนะนำกับลูกบุญธรรมเราไหมคะ
ค่ะ ก็คงไม่มีโอกาสค่ะเพราะว่าพี่โน่ทำงานค่ะแต่ก็แต่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีลูกแล้วนะอะไรแบบนี้เขาก็บอกเขาก็มีลูกเป็นยีราฟกับเสือ
แต่แต่
ค่ะ
ค่ะอ่ะกระแสกระแสล่าสุดบ้างเห็นบอกว่าจะมีหมั้นอะไรเงี้ยธันธันวา
อืมยังไม่มีเลยนะคะยังไม่มีก็เรายังต้องทำงานกันอีกอะค่ะก็เรื่องของการแต่งงานอะไรนี่ยังยังอีกยาวไกลเลยค่ะเราก็เพิ่งคบกันได้แค่ไม่กี่เดือนก็ขอเวลาขอเวลาทำงานเป็นหลักก่อนค่ะเอาให้งานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็รักษาระดับความมั่นคงของงานแบบนี้ไว้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เรื่องส่วนตัวเอาเป็นเรื่องเอาไว้เป็นเรื่องรองรองลงมาถ้าเกิดงานอยู่ตัวแล้วเรื่องส่วนตัวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเป็นคนแรกเลยค่ะ
อืม
โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ประกาศออกมาเนี่ยมีอุปสรรคเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนส่วนตัวเนี่ยโมรู้สึกท้อเหนื่อยบ้างไหม
ช่วงแรกๆอาจจะมีท้อนะคะเพราะว่าโมโมรู้สึกว่าตัวโมเองเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดโมไม่ได้ไปฆ่าคนหรือว่าโมไม่ได้ไปทำเหตุการณ์ร้ายแรงเหมือนอย่างเช่นคนอื่นอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปแล้วทุกอย่างมันก็พิสูจน์ตัวเองอะค่ะว่าเราก็พากันทำแต่เรื่องดีๆเรื่องที่มีประโยชน์แล้วก็เป็น
เบื่อบ้างไหม
บางคนก็ยกให้เราเป็นคู่เที่ยวไทยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีบางคนก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคู่ตัวอย่างที่หนักแน่นพอที่จะทำให้คู่อื่นๆเขาหนักแน่นตามเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีมันมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีเราก็หยิบเรื่องดีๆมาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนแล้วก็ครอบครัวของเราทั้งสองคนไอ้ส่วนที่มันจะทำให้เราท้อหรืออะไรมันมันถูกลืมไปหมดแล้วแล้วก็ ทุกคนเนี่ยเข้าใจโมมากขึ้นตอนนี้โมพูดได้เต็มปากเลยว่าโมไม่จำเป็นจะต้องสู้กับอะไรอีกต่อไปแล้วไม่มีอุปสรรคอะไรให้โมสู้มีแต่คำว่าขอบคุณที่ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสแล้วก็เข้าใจเราทั้งสองคนมากขึ้นต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพี่โน่แฟนคลับโมหรือว่าใครก็ตามค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้อุปสรรคมันลดลงน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่จะต้องสู้อีกต่อไปแล้วหรือว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้โมท้อหรือทำให้พี่โน่ท้ออีกต่อไปแล้วคือไม่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวนี้มีแต่คนถามว่าพี่โน่มาไหมหรือว่าเวลาพี่โน่ไปไหนก็จะถามว่าโมมาไหมอย่างล่าสุดโมไปโชว์ตัวที่อุบลก็เวลาโมได้ของจากแฟนคลับก็จะได้ของ double ค่ะคือของโมอันนึงแล้วก็ฝากให้พี่โน่อันนึงเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนน่ารักกับโมแล้วก็พี่โน่มากตอนนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆค่ะ
เนาะ
มีกระแสที่มีคนตั้งเพจคนอวดอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะค่ะ
เรารู้สึกยังไง
เรื่องนี้ก็โมให้สัมภาษณ์ไปแล้วโมไม่ขอพูดอีกแล้วกันเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่ซ้ำๆเดิมๆแล้วก็อย่างที่โมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องดีมันมีให้ใส่ใจมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีโมขอเอาเรื่องดีๆเนี่ยกำลังใจดีๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศเนี่ยมาไว้ในใจโมดีกว่าแล้วก็ไม่ว่าคำพูดหรือว่าคำสัมภาษณ์โมที่ออกไปต่างๆนานาถ้า ทุกคนรู้สึกว่ามันหวานเลี่ยนหรือออกตัวแรงจนเกินไปอะไรแบบนี้ก็ขอโทษสำหรับคนที่คิดว่ามันมากจนเกินไปแต่ว่าโมอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือความจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็อยากจะให้พิจารณาว่า ตัวโมเองก็ได้แต่พูดนะคะแต่ในเรื่องของการกระทำโมก็ไม่เคยลงรูปคู่ด้วยกันโมไม่เคยออกงานด้วยกันโมไม่เคยทำอะไรที่มันแบบโจ่งแจ้งมากไปกว่านี้นอกจากการสัมภาษณ์ถึงกันและกันในสิ่งที่ดีๆก็ อยากจะให้ทุกคนลดอคติในในความรู้สึกว่ามันหวานเลี่ยนจนเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้มองว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ